บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นอุปการะแก่การปฏิบัติกรรมฐานของท่านสาธุชนทั้งหลายต่อไป ในจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงมุ่งหมาย ที่จะถ่ายถอนความยึดติดในจิต ของบุคคลทั้งหลาย ท่านี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า ภายในจิตใจของบุคคลนั้น ประกอบด้วยจริตหลัก ที่ทรงแสดงไว้ในที่นี้สองประการ คือตัณหาจริต จะมีความยึดติดความเพลิดเพลิน ในสิ่งที่เป็นรูปวัตถุ คือตนเองสามารถสัมผัสได้ ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย แต่เมื่อได้ศึกษากายจนเกิดความเข้าใจอย่างท่องแท้ว่า แท้ที่จริงแล้วไม่มีความเป็นเราเป็นของเราหรือเป็นตัวเป็นตนของเราอยู่ในกาย จิตก็จะไปสายเข้าหา เวทนาซึ่งประณีตกว่านั้น แต่แท้จริงแล้วการไขว่คว้าแสวงหาเวทนาการดิ้นรนเพื่อจะได้เวทนาอันเป็นสุข มันก็เป็นอาการของตัณหาประการหนึ่ง เมื่อบุคคลเหล่านั้น ยังไม่สามารถละตัณหาในอารมณ์ได้ ก็จะมีความเพลิดเพลินชื่นชมยินดีอยู่ในสุขเวทนาเหล่านั้น ไขว่คว้าที่จะได้เวทนาเหล่านั้น ดังนั้นจึงทรงสอนให้บุคคลตรวจสอบดูถึงความจริงแห่งเวทนาว่า แม้เวทนาก็ไม่มีความเป็นของตนหรือความเป็นตนหรือความเป็นตัวเป็นตนอยู่ในเวทนาเช่นเดียวกัน ก็สามารถที่จะแก้ตัณหาจริต ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของบุคคลได้ แต่ในขณะเดียวกันบุคคลก็มีทิฏฐิจริต คือความคิดเห็น ที่อาศัยความปักใจฝังใจลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะมีการกำหนดหมายในสิ่งเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือความเข้าใจว่าจิตเป็นสภาวะที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีความเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกนึกคิดในลักษณะนี้ ได้ฝังรากอย่างลึกลงภายในจิตใจของบุคคลทั้งหลาย และมีการเผยแพร่ มีการ ชี้แจงแนะนำอบรมกันมาในแนวนี้โดยลำดับ จนถึงอธิบายบุคคลเข้าใจว่า จิตนั้นเดิมทีเดียวก็เป็นกลุ่มของจิต ซึ่งใช้คำที่เป็นภาษาบาลีว่า อัตมันหรือปรมัตตมัน ตามสภาพของปรมาตมัน ซึ่งเป็นที่รวมของจิตเป็นจำนวนมากมายมหาศาลนั้น เดิมทีเดียวก็มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่ต่อมาเมื่อเจอกับรูปวัตถุ ที่ท่านใช้คำว่าประกฤต จิตก็จะมีความกำหนัดเกิดความกำหนัดในประกฤตเหล่านั้น แล้วแยกตัวเองเข้ามาเกิด ก็กลายเป็นชีวิตเป็นคนเป็นสัตว์ขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันตัวสภาพจิตนั้นจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงในตัวของแก เมื่อถึงโอกาสหนึ่ง แกจะเข้าไปอยู่รวมกับตัวเดิมที่เรียกว่าปรมัตถมัน อันเป็นสภาวะที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีความเปลี่ยนแปลง และอยู่เป็นเช่นนั้นอยู่ชั่วนิรันดร์ พื้นฐานทางจิตใจของบุคคลที่ประกอบด้วยทิฏฐิประจาประการหนึ่ง ได้รับโอกาสและได้รับการปลูกฝังเชื่อความเชื่อถือในลักษณะนี้เพิ่มขึ้นอีกประการหนึ่ง ก็จะทำให้บุคคลยึดถือในจิตว่า เป็นสภาวะที่เที่ยงแท้แน่นอน ดังนั้นจะสังเกตได้ว่า หลักคำสอนที่มีอยู่ก่อนพุทธกาลนั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสอนในศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาเชนหรือแม้ในศาสนาอื่นๆก็ตาม ตัวจิตจะอยู่ในสภาวะเที่ยงแท้ ส่วนจะเที่ยงแท้ในรูปใด ในรูปของการเข้าอยู่ร่วมกับปรมัตถมัน หรือในรูปของการสถานมีสถานที่อยู่เป็นพิเศษสำหรับตนเอง เมื่อเข้าถึงจุดสุดยอดของการประพฤติปฏิบัติในศาสนานั้นๆ ทำนองที่พูดกันว่าเป็นเมืองแก้วเป็นการอยู่สุขชั่วนิรันดร ซึ่งก็หมายความว่าจิตนั้นเป็นสภาวะที่เที่ยง ข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในจิตตสูตรว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย การเห็นว่าจิตเที่ยงนั้นไม่ดีเลย เพราะว่าจิตมีความเปลี่ยนแปลงในลักษณะเกิดดับอยู่ทุกขณะ ถ้าหากเธอทั้งหลายจะพึงยึดถือว่า เที่ยงแล้วก็ควรยึดถือว่ากายเที่ยงเสียจะดีกว่า เพราะอะไรเพราะว่ากายนั้นดำรงอยู่ได้นาน ขณะของกายดำรงอยู่มีความเปลี่ยนแปลงช้ากว่าจิต ทั้งสองอย่างนั้นก็เป็นของไม่เที่ยงด้วยกัน แต่ถ้าจะเกิดไปกำหนดหมายว่าเที่ยงแล้วก็กำหนดหมายว่ากายจะง่ายกว่าจิต แต่ไงก็ตามเนื่องด้วยพื้นจริตที่ประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิคือความเห็นว่าเที่ยง เป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยาก เพราะอะไรเพราะต้นข้าวของภวะตัณหานั้นก็อยู่ที่สัสสตทิฏฐิตัวนี้ และก็จะมีการกำหนดหมายสภาวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตน เพราะเป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ดูจิตด้วยตัวเอง ให้เห็นประจักษ์แก่ใจตัวเองว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ก่อนจะถึงเช่นนั้นได้ คือจะเข้าใจจะยอมรับความจริงเช่นนั้นได้ ก็ทรงสอนให้สงบดูจิตในลักษณะนิ่งๆคือเพ่งพินิจดูสภาพจิตซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละขณะ โดยรู้ในแต่ละขณะว่าขณะนั้นๆจิตของตนเป็นอย่างไร เมื่อรู้โดยท่องแท้แล้วควรจะปฏิบัติอย่างไร ต่อจิตซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นๆ ในข้อนี้ทรงแสดงโดยความเป็นคู่คู่กัน ลักษณะของความเป็นคู่นั้นพึงเข้าใจว่า เป็นสภาวะที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ จึงเป็นแนวความคิดเริ่มต้น ของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช โดยทรงมองเห็นสิ่งในโลกนั้นเป็นของคู่คือแก้กันและกันได้ เช่นมีมืดมีสว่างมีทุกข์มีสุขมีร้อนมีเย็นมีกลางคืนมีกลางวัน นี่คือจุดเริ่มต้น ที่ทรงกำหนดหมาย ในอันจะแสวงหาทางตรัสรู้ เพราะฉะนั้นพอตรัสรู้เขาจริงแล้วก็พบว่าสิ่งทั้งหลายมีความเป็นคู่กันคือตรงกันข้ามเป็นปฏิปักษ์กันคือแก้กัน เมื่อยามใดที่ความทุกข์เกิดขึ้น ยามนั้นความสุขก็หายไป แต่พอความสุขเกิดขึ้นในขณะนั้นในจุดนั้นความทุกข์ก็ต้องหายไป และจะมีความเปลี่ยนแปลงกันอยู่ในลักษณะนี้ พอมาดูในชั้นละเอียดละเอียดส่วนจิตก็ดูโดยนัยยะเช่นเดียวกัน ทรงแสดงไว้เป็นคู่คู่เริ่มต้นด้วยคำว่า เมื่อจิตเรามีราคะก็รู้ว่า ขณะนี้จิตเรามีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าขณะนี้จิตเราปราศจากราคะ ลักษณะของราคะจิตเป็นอย่างไร ราคะก็คือกิเลสสายโลภะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเรียกชื่อ กิเลสประเภทนี้ไว้ และรู้จักกันแพร่หลายทั่วๆไปนั้นมีถึงสิบประการด้วยกัน การเรียกออกไปหลากหลายเช่นนั้นเป็นการเรียกตามอาการของแก ซึ่งเกิดขึ้นแล้วทำปฏิกิริยาต่อจิตในลักษณะที่แตกต่างกันชื่อก็เปลี่ยนแปลงไป แต่โดยลักษณะอาการ ท่านก็สรุปไปว่า ลักษณะของกิเลสประเภทนี้ จะมีความยึดติดแน่นอยู่ในอารมณ์ต่างๆ เพราะอะไรเพราะราคะนั้นเหมือนกับยางเหนียว ยางเหนียวไปแตะตรงไหนไปติดตรงไหนก็จะติดแน่นอยู่ในสถานที่นั้น ราคะเวลาเกิดขึ้นภายในจิตก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน เกิดความกำหนัดความเพลิดเพลินความยินดีในอารมณ์อะไร ในรูปในเสียงหรือในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ใจของบุคคลก็จะยึดแน่น อยู่ในอารมณ์เหล่านั้น และจะไม่มีการผ่อนคลายจิตใจ ตราบเท่าที่ยังมีความกำหนัดในอารมณ์นั้นอยู่ ข้อนี้ผู้ศึกษาปฏิบัติอาจจะต้องกำหนดพิจารณาเทียบเคียงในเวลาว่างๆส่วนตัวสภาพจิตที่ประกอบด้วยราคะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ก็จะเห็นถึงความจริงว่า บางครั้งความกำหนัดที่เกิดขึ้นภายในจิตในวัตถุในบุคคลในสิ่งของเป็นต้น ตราบใดที่ความกำหนัดก็ยังมีอยู่ความยึดแน่นก็ยังมีอยู่ แม้ว่าวัตถุสิ่งของเหล่านั้นจะแตกสลายไป อาการเสียดายอาการเศร้าโศกที่เกิดขึ้นภายในใจเพราะปรารภความแตกทำลายของวัตถุและบุคคลเหล่านั้น นั่นก็คือผลที่เกิดขึ้นมาจากราคะ และถ้าหากว่ายัง ไปเพิ่มความเข้มข้นให้มากยิ่งขึ้น ภายในวัตถุเหล่านั้น แม้แต่บุคคลวัตถุสิ่งของเหล่านั้น ถูกเผาทำลายไปนานแล้ว แต่ความเศร้าโศกความคร่ำครวญ หา เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาก็จะกัดกร่อนใจบุคคลถูก นั่นคือลักษณะยึดติด ของกิเลสประเภทราคะหรือประเภทโลภะที่เกิดขึ้นครอบงำใจของบุคคล คนนี้อย่างที่ท่านแสดงถึงเศรษฐีท่านหนึ่ง ที่ลูกชายตายเผาไปตั้งนานแล้ว ทุกเช้าจะนำข้าวปลาอาหารไปวางไว้ที่เผาศพลูกร้องไห้เรียกหาลูกให้มารับประทานอาหาร นั่นคืออะไร ก็คืออาจารย์อาการของจิตที่ประกอบด้วยราคะ ด้วยโลภะ มีความเข้มข้นสูงขึ้นก่อให้โมหะคือความหลงสูงขึ้น โดยไม่พยายามยอมรับถึงความจริงในสถานะนั้นๆ ความโศกเป็นต้นก็กัดกร่อนใจบุคคลได้ ในทุกโอกาสตราบเท่าที่ความกำหนัดในอารมณ์เหล่านั้นยังมีอยู่ ดังนั้นในข้อนี้ท่านจึงอุปมาให้บุคคลเห็นได้ง่ายว่า ลักษณะของราคะจิต คือจิตที่ประกอบด้วยราคะ อันเกิดขึ้นในอารมณ์ใดก็ตามเกิดขึ้นในรูปเกิดขึ้นในเสียงเกิดขึ้นในกลิ่นเกิดขึ้นในรสเกิดขึ้นในโผฏฐัพพะก็ตาม ถ้ายังไม่คลายก็จะติด แล้วจะติดสืบเนื่องติดติดต่อกันไป โดยอุปมาเห็นเป็นรูปภาพเหมือนกับลิงติดตัง ลิงติดตังนั้นมีลักษณะอย่างไร ตังเป็นยางเหนียวชนิดหนึ่ง ที่บุคคลไปวางไว้เพื่อจับลิง เมื่อลิงไปแตะในส่วนในร่างกายส่วนใดของลิงก็ตามไปแตะที่ตัง ซึ่งตังปกติแล้วเป็นมือหรือเท้าหรือก้นของลิง แต่มักจะเป็นการนั่งทับตังมากกว่า ในกรณีของการนั่งทับภาพความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นให้เขียนเป็นเชิงรูปธรรมทันที เมื่อเมื่อไปนั่งทับไปติดตังครับ ลุกขึ้นไม่ได้ ก็พยายามที่จะแกะตังนั้นออก อาจจะเริ่มที่ตรงไหนเริ่มที่มือหรือเริ่มที่เท้า พอมือเอาเท้าไปแตะมันก็ติดอีก พอปากไปกัดมันก็ติดอีก ลักษณะของภาพลิงติดตังจึงเป็นการติดทั้งมือทั้งเท้าและทั้งคนที่นั่งอยู่ จิตที่ติดในราคะ มีความกำหนัดยึดติดในอารมณ์ทั้งหลายก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน จะเป็นความยึดติด ในส่วนที่ตนกำหนดว่าน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจเป็นเบื้องต้น และต่อจากนั้นจะกระจายออกไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับวัตถุบุคคล ที่ใจตนไปยึดติดเอาไว้ ท่านอาจจะเริ่มที่คนใดคนหนึ่ง แล้วกระจายออกไปในญาติพี่น้องของเขาในพ่อแม่ของเขานั่นในกรณีกำหนัดคน ถ้าจะเริ่มกำหนัดในวัตถุ มันก็อาจจะเริ่มที่อะไรสักอย่างหนึ่ง และต่อจากนั้นจะกระจายออกไปหาส่วนที่ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้น และจะมีการยึดติด สายออกไปโดยนัยยะนี้ ดังนั้นสภาพจิตที่เป็นเช่นนี้ เมื่อบุคคลตรวจสอบพิจารณาดูก็จะมองเห็นว่าสูญเสียความเป็นอิสระแก่ตน จะต้องวิ่งไล่ความอยากเพียรพยายามตอบสนองให้เหมาะให้สมกับความอยากที่บังเกิดขึ้นในอารมณ์นั้นๆ ซึ่งเอาก็จริงแล้วก็เหมือนกับการไล่ไล่คว้าจับเงา ไม่มีโอกาสที่ใครจะไล่จับได้การเพียรพยายามตอบสนองและยึดติด ในวัตถุในอารมณ์ทั้งหลายก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ไม่สามารถจะก่อให้เกิดความเต็มความอิ่มความพอความหยุดความควรขึ้นภายในใจได้ ต่อจากนั้นก็จะมองเห็นโทษ ของราคะที่เกิดขึ้นภายในจิต ความคิดที่ประกอบด้วยสติและสัมปชัญญะ ก็จะรู้ประจักษ์ชัดอารมณ์แล้วก็เพียรขจัดอารมณ์ในลักษณะนั้นออกไป อีกประการหนึ่งก็จะเกิดความเพลิดเพลินยินดีในอารมณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งลักษณะเหล่านี้ก็ เป็นเรื่องที่บุคคลรู้ได้ดูได้เข้าใจได้ เมื่อใจของบุคคลไปกำหนัดในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็จะแสดงความเพลิดเพลินความชื่นบานมีการเฉลิมฉลองนั้นออกมาทางกายทางวาจา เมื่อมองย้อนกลับไปถึงจิต ก็จะพบว่าจิตของบุคคลนั้นประกอบด้วยความกำหนัด ความยินดีในอารมณ์เหล่านั้น จนหยุดไว้ภายในไม่ได้ก็ออกมาจากภายนอกออกมาในภายนอก เป็นรูปของความเพลิดเพลิน การเฉลิมฉลองการวิ่งเต้นการเปล่งอุทาน การตะโกนออกมาเป็นต้นก็แล้วแต่ความรุนแรงของความยินดี ที่บังเกิดขึ้น ในอารมณ์เหล่านั้น ซึ่งแน่นอนความรู้สึกในลักษณะนี้ ก็จะเพิ่มปริมาณสูงขึ้น ภายในจิตใจของบุคคล จนถึงกับหมกมุ่นครุ่นคิด แต่เมื่อหมกมุ่นครุ่นคิดเข้าความ หลงก็จะเพิ่มสูงขึ้น ภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น เป็นทำนองอะไรทำนองพระอภัยมณีหลงรูปนางละเบง หลงไปหลงมาเข้าใจว่าเป็นตัวเป็นตนจริงๆจน เกิดอาการในลักษณะที่เรียกว่าคลุ้มคลั่ง นั่นคืออะไรใจคือใจที่มีความกำหนัดกล้าในอารมณ์เหล่านั้น หรือมองดูภาพทศกัณฐ์ ที่เพ้อฝันถึงรูปนางสีดาเป็นต้นนั้นคือมองในเชิงรูปธรรม ก็จะเห็นลักษณะอารมณ์ที่แสดงออกมาเป็นเช่นนั้น นั่นก็คือจิต ที่ประกอบด้วยราคะมีการปรุงแต่งจิตทำจิตให้เปลี่ยนแปลง เกิดความสับสนไปภายในจิต เมื่อมองเห็นในจุดนี้ก็ ถ้าปริมาณของสติสัมปชัญญะสูงก็จะมองเห็นโทษชัดเจนเช่นเดียวกับที่กล่าวแล้ว ลักษณะอีกประการต่อไปนั้น จะพบว่า บุคคลเมื่อเกิดกำหนัดกล้าในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ก็จะมองเห็นความบกพร่องในสิ่งเหล่านั้นน้อยลงไป และในที่สุดจะมัวเมาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล่านั้น มีความหลงจัดอยู่ในอารมณ์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ข้อนี้มองดูในรูปที่เป็นพฤติกรรม อันแสดงออกมาภายนอกของบุคคล เช่นบุคคลมีความกำหนัดในการเล่นการพนันคือเพลิดเพลินยินดีโดยการเล่นการพนัน ก็จะเพลินอยู่ในเรื่องเหล่านั้นลืมวันเวลาผ่านวันเวลา แม้บางครั้งบางคราวอ่านหนังสือที่ชอบใจเข้าเช่นหนังสือกำลังภายในหนังสือนวนิยายต่างๆเป็นต้น จะมีความหมกมุ่นมีความลุ่มหลงมัวเมาเพิ่มขึ้น ใน ในอารมณ์เหล่านั้นในเรื่องเหล่านั้น ไม่ว่าไปแตะในอะไรก็ตามภาพความเคลื่อนไหวที่แสดงออกมาทางกายทางวาจาก็จะออกมาในลักษณะนั้น ท่านี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าใจมีความมัวเมา มีความกำหนัดกล้า ในวัตถุในอารมณ์นั้นๆซึ่งบางครั้งบางคราวสร้างความวิปริตเปลี่ยนแปลงขึ้นมาภายในจิต เช่นบ้าเพราะรัก บ้าเพราะสูญเสียเพราะผิดหวังเป็นต้น และมีลักษณะบางครั้งความคิดในทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง จนถึงอาจจะช็อกตายไปก็มี มีตัวอย่างมีนิทานบุคคลที่ท่านแสดงเอาไว้ ในสมัยพุทธกาลเอง ได้เกิดขึ้นแก่บุคคลเหล่านั้นแต่เป็นปริมาณเข้มข้นจัดเกิดขึ้นรุนแรงครอบงำจิตตั้งหลักไม่ได้ และจนถึงช็อกตายไป นี่คือความรุนแรงของกิเลสประเภทนี้ แต่เนื่องจากเป็นกิเลสประเภทที่ ก่อให้เกิดความกำหนัดความเพลิดเพลิน มีลักษณะหล่อเลี้ยงใจมีการตอบสนอง ทำให้บุคคลชื่นชมยินดีอยู่ในสิ่งเหล่านั้น บางครั้งบางคราวแม้นึกครึ้มอยู่ภายในใจก็รู้สึกเพลินเพลินดี ราคะจึงเป็นกิเลสประเภทที่เหมือนยางดังกล่าวแล้วคือติดตรงไหนก็ ชำระออกได้ยาก ความกำหนัดที่เกิดขึ้นภายในใจก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน จากลักษณะอาการที่กล่าวมาแล้วนั้น ทำให้กิเลสประเภทนี้ก่อให้เกิดความกำหนัดความเพลิดเพลินความยินดี จากจุดหนึ่งไปหาจุดหนึ่งแล้วคืบคลานเรื่อยไปในอารมณ์นั้นๆใจจะกำหนดและใจจะเพลิดเพลินพอกำหนดแล้วก็เพลิดเพลิน ปริมาณความเข้มข้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละขณะ และการกำหนดหมายของบุคคลเหล่านั้น แต่ลักษณะอาการจะแสดงมาในแนวนี้ ตอนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสอนให้ผู้ปฏิบัติใช้ธรรมะที่ตรงกันข้าม คือให้ใช้สติระลึก และใช้สัมปชัญญะรู้ ประจักษ์แจ้งแก่ใจในขณะนั้นๆซึ่งในทางของการประพฤติปฏิบัติท่านมักใช้คำว่าระลึกรู้ คือระลึกทันในขณะนั้นรู้ทันในขณะนั้นแล้วก็แก้ปัญหาตัดสิน ไปได้ในขณะนั้นๆ ซึ่งแน่นอนเหลือเกินประการตามดูจิตให้ทันถึงความเปลี่ยนแปลงในแต่ละขณะ สติจะต้องเป็นไปเร็ว สัมปชัญญะจะต้องมีกำลังมาก และความเพียรจะต้องมีปริมาณสูงคือสามารถผลักดันให้ วิ่งไล่ทันต่อกิเลสที่บังเกิดขึ้นภายในใจ ในกรณีนี้ในตอนต้นๆ อาจจะเป็นการดูนิ่งอยู่เฉยๆก็ได้ มันเหมือนอะไรเหมือนเราดูกระแสน้ำที่ไหล คือไม่ต้องคิดอะไรแต่นิ่งอยู่กับกระแสน้ำที่ไหล ใจก็จะสงบอยู่ในที่นั้น แล้วในจุดนั้นเองจะเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในกระแสน้ำอันใด เป็นความไหลที่สืบเนื่องหนุนเนื่องกันมา การพิจารณาเห็นตามพระไตรลักษณ์ก็บังเกิดขึ้น นั้นเป็นการเดินตามแนวสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่ถ้าหากว่าจะคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็คือการรู้ลักษณะของอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นต่อจิตว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษ ในกรณีของราคะก็เป็นโทษ แต่โดยเฉพาะราคะเวลาแกเกิดได้แกกระซิบใจด้วย อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ความดำริด้วยอำนาจความใคร่ เป็นกามของบุรุษ หรืออำนาจของราคะเป็นกามของบุรุษคือเป็นความใคร่ของคน ลองนึกดูว่ารูปทั้งหลายที่ดีอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเราไม่คิดถึงแก่ แกก็ไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้ ความใฝ่ขวัญปรารถนาเป็นต้นตลอดถึงกระสับกระส่ายอยากพบอยากเห็น ก็ไม่เกิดว่าต้องเริ่มที่ความคิด เป็นการคิดซ้ำคิดซากที่ทรงใช้ว่ากามสังกัปปะ คือความดำริด้วยอำนาจความใคร่ ถ้าดำริในรูปอื่นมันจะไม่เกิดราคะต้องดำริด้วยอำนาจความใคร่จึงจะเกิดเป็นราคะขึ้นมาได้ และจะต้องคิดซ้ำๆซากๆด้วย แต่เมื่อได้ดึงจิตไปดูไว้เฉยๆไม่ดำริต่อก็จะเป็นอะไรก็เรื่องของแกเราก็ดูนิ่งๆเฉยๆอยู่ ราคะก็ต้องสงบไป เพราะแกไม่ได้เชื้อเหมือนไฟไม่ได้เชื้อ จิตใจของบุคคลก็จะสงบจากอำนาจของสิ่งเหล่านั้น นี่พูดถึงกรณีคู่ๆกัน เพราะในกรณีทั่วไปนั้นไม่แน่ คือแกอาจจะสงบด้วยราคะแต่ร้อนด้วยโทสะก็ได้ แต่ถ้าพูดกันในกรณีเป็นคู่ๆเมื่อทำได้เช่นนี้จิตก็จะสงบจากราคะได้ และปัญญาก็จะพิจารณาเห็นถึง ลักษณะของจิตที่ประกอบด้วยราคะว่า มันก่อให้เกิดการหมุนวนเป็นวัฏฏะ หมุนวนในช่วงสั้น ช่วงสั้นคือการไขว่คว้าอารมณ์ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรากำหนัดสมมติว่ากินรับประทานอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเกิดพอใจยินดีในอาหารนั้น จะไม่มีการรับประทานครั้งเดียว แต่จะกำหนัดอยากรับประทานอยู่เรื่อย จะได้เสื้อผ้าสวยๆฟังเพลงสวยๆเห็นรูปสวยๆก็มีลักษณะเช่นเดียวกันก็หมุนวนคือซ้ำๆซักๆหมุนอยู่ในเรื่องนั้น เที่ยวไปเที่ยวมาบางทีก็ เป็นขาประจำในร้านอาหารนั้นๆเป็นต้น ซึ่งแสดงว่าก่อให้เกิดอาการหมุนวนขึ้น ในการดำรงชีวิต นั้นในช่วงพฤติกรรมที่สะท้อนในชีวิตประจำวัน แล้วก็หมุนวนทางจิตคือคิดแล้วคิดอีก คิดหมุนกลับไปกลับมาอยู่ในเรื่องนั้น เมื่อแกหมุนวนได้ในปัจจุบัน ก็ต่อไปก็ก่อให้เกิดการหมุนวนในสังสารวัฏ เพราะตราบใดที่ตัณหา ที่ราคะยังมีอยู่ภายในจิตใจของบุคคล การหมุนวนในกระแสสังสารวัฏก็ต้องมีอยู่ตราบนั้น ดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่าตัณหาชเนติปุริสัง ตัณหานั้นทำชนให้เกิด เมื่อถ้ามีตัณหามีราคะหรือมีโลภะเรียกชื่ออย่างอื่นก็ตาม ถ้าตัวของแกยังมีอยู่ภายในใจของบุคคล แกจะก่อให้เกิดความหมุนวนทั้งช่วงสั้นช่วงยาวและช่วงเป็นสังสารวัฏ จะหมุนวนอยู่ในอารมณ์นั้นๆในเรื่องนั้นๆและในสังสารวัฏ ตามปริมาณของความเข้มข้น ที่บังเกิดขึ้นภายในใจ ถ้ามีความเข้มข้นจางหน่อย มันก็หมุนวนลอยได้สูงหน่อย คือมีภพมีชาติที่ประณีตขึ้นหน่อยแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ของการหมุนวนนั่นเอง นี่ก็เป็นการทรงสอนให้ดูสภาพจิตว่ามีราคะหรือไม่มีราคะ เป็นการดูในชั้นหนึ่งคือดูนิ่งๆแบบดูกระแสน้ำไหล เพื่อใจสงบอยู่กับอารมณ์นั้นเท่านั้น สติสัมปชัญญะความเปลี่ยนใช้เหมือนเดิม แต่อีกชั้นหนึ่งนั้นเร่งปริมาณสติสัมปชัญญะความเปลี่ยนขึ้นคือพิจารณาดูด้วยประจักษ์ชัด แล้วก็ใช้สติตัดอารมณ์อย่างหนึ่ง ระลึกรู้อารมณ์และใช้สัมปชัญญะตัด หรือบางทีก็ใช้สติปิดกั้น ในกรณีที่เป็นราคะ พอถึงจุดหนึ่งก็จะมองเห็นว่าแท้จริงแล้วมันเปลี่ยนแปลงเหมือนน้ำไหลไฟสว่างนั่นเอง จิตไม่ได้เที่ยงเลย แกไม่ได้เป็นราคะอยู่ตลอด และแกไม่มีความเข้มข้นหรือเจือจางอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอด แต่แกเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ที่เกิดขึ้นภายในจิต จิตจึงถูกย้อมสีด้วยอารมณ์ต่างๆด้วยเจตสิกหรือด้วยกุศลอกุศลต่างๆที่บังเกิดขึ้นภายในจิตอยู่ตลอด เมื่อความรู้บังเกิดขึ้นแก่จิตในลักษณะนี้ก็จะผ่อนคลายความกำหนัดยึดติดคือความหลงในจิตด้วยอำนาจ ทิฏฐิจริตลงไปได้โดยลำดับ ต่อแต่นี้ไปก็ขอให้ ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป